อันนี้นะครับผลงานเมื่อคืนนะครับ โดนฝนนะครับฝนตก เราปิดด้วยสังกะสีเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาถังกันนะครับ อันนี้นะครับฝาถังนะครับ นี่ชั้นนี้คือดินนะครับ ชั้นล่างเป็นดินทราย แล้วก็ เป็นดินผสมน้ำปิดอีกทีนึงนะครับแล้วก็ใช้แผ่นหล่อแผ่นปูนนะครับ เอามาปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ แรงดันของแก๊สดัน ดินออกมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะขวากันนะครับ อันนี้เราเปิดขวาถังเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ถัง ถ่านที่เราใส่นะครับไม้ที่เราเผานะครับ ยุบลงประมาณ1ข้อนะครับ รอบนี้ก็คือ ข้อเดียวนะครับยุบไป เศษ1/3ของถังนะครับ ส่วนกะลานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นกะลาปกติแต่สวยเลยนะครับ นี่คือกะลานะครับที่เราเผานะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ ด้านล่างนี้ก็คือเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ เราใช้กะลา ช่วยในการเผานะครับ ด้านล่างจะเป็นไม้ ก็คือประมาณสองปล่องนะครับ ก็จะเป็นไม้ ส่วนด้านบนชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นกะลานะครับถ้าเกิดเราเผาถ่านนะครับใช้เองเราเผาวิธีนี้นะครับ ช่วยประหยัดเวลาทุ่นแรงนะครับ ในการต้อง ใส่ไม้เฝ้าดูไฟ ถ่านก็ออกมาสวยด้วยนะครับ ย่นเวลาการเผาเยอะนะครับไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับสำหรับใครที่เผาถ่านใช้เองนะครับ ส่วนกะลานี้ก็ขายได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดขาย สวยๆนะครับดูนะครับ อันนี้นะครับเราถ่านออกมาแล้วบางส่วนนะครับ ดูถ่านไม้ก้อนนี้นะครับ โตขนาดไหนนะครับ ใหญ่กว่ากะลามะพร้าวนะครับ อันนี้นะครับถ่านที่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่แตกเป็นผงนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ถ่านไม้ปกตินะครับแล้วก็ถ่านกะลา ประมาณนี้นะครับ